คนเมืองนิสัยจ๊าดดี ปะหน้ากั๋นทีก็จวนกั๋นกิ๋นข้าว ไปแอ่วบ้านเหนือบ้านใต้ ปะกั๋นทีไรก็จวนกั๋นกิ๋นข้าว ดีใจ๋เสียใจ๋อกหัก แล้วบ่เกยกึ๊ดนัก ยังปากั๋นกิ๋นข้าว มา
โอ้ย เอ้ย เติงตอนมาแล้ว อยากกิ๋นข้าวก็ใค่อยาก ขี้ตึกปอฮ้องหยาบๆ จะไปซอกกิ๋นข้าวตังใดดีเนี่ย โอ้ เอฟ นี่หยังหั้นน่ะ
โห ใผอะ อ๋อ ไอ้เหินกา ฮาก่ำลังกิ๋นข้าวอยู่ไอ้เปื้อน กา ว่าแต่ว่าดีเต๊อะ คิงกิ๋นข้าวมาแล้วยาเปื้อน
โอ้ ว่าไปเลย ฮายังบ่ได้กิ๋นข้าวมาเตื้อ ใค่อยากกิ๋นข้าวขนาดเนี่ย
แอ่นแล จุกา
โอ้ย ก็จะจุเนี่ยหยัง ฮายังบ่ได้กิ๋นข้าวมาเตื้อนะ
มันจะแต๊สักกี่เปอร์เซ็นต์ คิงมาตึงบ่เกยอู้แต๊บ่ใจ้กา
เออ วันเนี้ยฮาตึงเป๋นคนแต๊คนจริง ฮายังบ่ได้กิ๋นข้าวมาเตื้อนะ
ฮาตึงบ่เจื้อคิง
โอ้ ใค่อยากกิ๋นข้าวก็ใค่อยาก ไอ้ห่านี่ซ้ำมาขางกิ๋นเหีย โอ้ย เตียวล่องเข้าไปซอกกิ๋นตังเหนือมันก็ได้บ่า
คนเมืองนิสัยจ๊าดดี ปะหน้ากั๋นทีก็จวนกั๋นกิ๋นข้าว ไปแอ่วบ้านเหนือบ้านใต้ ปะกั๋นทีไรก็จวนกั๋นกิ๋นข้าว ดีใจ๋เสียใจ๋อกหัก แล้วบ่เกยกึ๊ดนัก ยังปากั๋นกิ๋นข้าว มา
โอ้ย ใค่อยากกิ๋นข้าวก็ใค่อยากจะได้กิ๋นก็วันเนี้ย โห นั่นบ้านไอ้ตู่นี่ เฮ้ย ตู่ เหียหั้นน่ะ
โอ้ ก่ำลังกิ๋นข้าวอยู่เซล
กา
มา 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 กิ๋นข้าวตวยกั๋นมา
เออ อย่างอี้ก็บ่เปื้อนฝูงบ่เฮ้ย
เออ ฮาก้าไปซื้อเกาเหลามาเนี่ย ลูกเมียฮาก็ยังบ่ได้กิ๋นเตื้อ กิ๋นก่อ
เออ อ้ายหม้อ เออ อั้นบ่เป๋นหยังบ่า ฮาขอลูกจิ๊นสักแก่นบ่าเปื้อนบ่า
โอ้ ลูกจิ๊นเนี่ย คิงบ่ฮู้หยังกา ลูกฮานี่มันมัก มักขนาดเลยลูกจิ๊นเนี่ย
เออ นั่นเต๊อะ
เออ
ฮาขอจิ๊นสดสักตี๋นก็ได้บ่าเปื้อนบ่า
เซลเฮ้ย จิ๊นสดนี่นะ เมียฮามันจะด่านะกา ถ้าคิงกิ๋นนะ มันมักตี้สุดเลยเนี่ย มันสั่งพิเศษมาเลยอะ จิ๊นสดเนี่ย
หม้อ เออ โอ้ ผักบุ้งก็ได้บ่า ฮากิ๋นผักบ่ได้บ่าเปื้อนบ่า
คิงบ่ฮู้อะหยังกาฮาเนี่ย เป๋นคนเดียวในหมู่บ้านเลยตี้มักผักบุ้งตี้สุดเลย วันนั้นไอ้นั่นมันขอกิ๋นฮา ตี๋มันต๋าแตกเลยอะ
โอ้ อั้นล้ำเหลือ อั้นฮาขอหีบน้ำสักกำก็ได้บ่าเปื้อนบ่า
เออ คิงจะหีบน้ำกา คิงไปเคลียร์กับหมาฮาก่อนเน่อ เพราะว่าฮาจะเอาแตวกับข้าวหื้อหมาฮา คิงผ่อนะ ไอ้โก้งนั่งอยู่หัวคันไดแป๋งต๋าใสมองๆ ฮะ คิงไปอู้กับมันปะ
โอ้ย อั้นล้ำเหลือบ่ได้กิ๋นก็บ่กิ๋น แล้วไปปิ๊กบ้านดีกว่าบ่า
คนเมืองนิสัยจ๊าดดี ปะหน้ากั๋นทีก็จวนกั๋นกิ๋นข้าว ไปแอ่วบ้านเหนือบ้านใต้ ปะ กั๋นทีไรก็จวนกั๋นกิ๋นข้าว ดีใจ๋เสียใจ๋อกหัก แล้วบ่เกยกึ๊ดนัก ยังปากั๋นกิ๋นข้าว มา
เอ้ย ไปซอกกิ๋นข้าวตังใดก็บ่ได้กิ๋น ปิ๊กมาซอกกิ๋นตี้บ้านดีกว่าบ่เฮ้ย โห นั่นเสียงอะหยัง โอ้ กึ๊ดออกแล้วบ่เฮ้ย เลี้ยงนกไว้หั้นตวง เอาละบ่ะ แก๋งแคนกดีกว่าบ่เฮ้ย เดี๋ยวไปเซาะผักเซาะปี๋มาแก๋งแคบ่ะ โอ้ย เหมาะเว้ย อ๋อ จิ๊นก็ลำ น้ำก็ลาย <coughs> โอ้ อันนั้นเสียงอะหยัง โอ้ นั่น โห นกยังอยู่ตี้เก่าหั้นอยู่ โอ้ ตี้กิ๋นไปจิ๊นนวลนุ่งๆ นี่แปลว่าปี๋ไปเหียกั๋นน่ะ โอ้ย จะกิ๋นแก๋งแคนก ซะมาลืมใส่นก ซะมากิ๋นแก๋งแคปี๋ไปเหีย จะมาฮ้องเยาะเย้ยนี่เน่อ ก้ายง่าว